สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ได้โอกาสดีนะครับเนาะ พาครอบครัวมากินข้าวร้านหน้าโลเบนะครับเด้อร้านอาหารญี่ปุ่นเพิ่นครับมีสุแนวนะครับเด้อทั้งตำส้มตำไทย ตำทุกอย่างครับใครท่านใดอยากมากินก็มาได้นะครับเด้ออยู่วินชิปนะครับ นี่ครับ ภาพสวยๆงามๆนะครับเด้อ ไปครับนี่ อาลิสสวัสดีค่ะแล้วก็อาลิสสวัสดีพี่น้องก่อนเร็ว อย่าลืมอะไร
บายบาย
ฟิลิป
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเดี๋ยว เอายกมือขึ้นก่อน วันนี้มาอะไร
มากินข้าว
กินข้าว
กินข้าวกับอะไร
ข้าวกับไก่
เออ
ขาย
เออนี่ครับ นี่มาดามครับ สวัสดีพี่น้องเมื่อนี้ได้ มือสันวันดีพากันมากินข้าวร้านอาหารครับเนาะ นี่ครับ ลูกสายเจ้าของร้านนี่ครับ นี่ครับเชฟ นี่ครับเชฟมุยครับเชฟมนนะครับเด้อนี่ครับเชฟร้านอาหารญี่ปุ่นนะครับเด้อใครใดที่อยากมาลองชิมฝีมือก็มานะครับเด้อ แซ่บหลายเด้อ นี่ครับ มีทุกอย่างครับ ต้มยำทำแซ่บก้อยดึกก้อยดืนก็มีครับเด้อ นี่ครับ <laughs> อันนี้ลูกชายเจ้าของร้านครับนี่ครับนี่ครับ ลูกชายเจ้าของร้านนะครับเด้อนี่ครับ เดี๋ยวพาเข้าไปดูนะครับเด้อนี่โซนทั้งนี้ เป็นโซนของหวานนะครับเด้อเป็น นี่ครับ มีเยอะแยะนะครับเด้อนะครับ มาเลยครับเด้อแวะมากินได้นะครับเด้ออยู่วินชิปนะครับเด้อ ร้านอาหารหน้าโลเบนะครับเนาะ นะครับ ดูภาพสวยๆนะครับเนาะ นี่ครับปะทงครับปะทงครับสบปะทงครับเอาพูดเลยครับพูดเลยร้านอยู่ไหนอยู่ไหนพูดได้ครับ พูดได้เลย
พูดไม่เป็นแล้ว
<laughs> นี่ครับนี่ครับ
ไปไม่ได้
นี่ครับ พูดฝรั่งก็ได้พูดอะไรพูดไปเลยครับ ร้านอยู่ตรงไหนอยู่ที่ไหน
อยู่วินเย
วินชิปนะครับเด้อเข้ามาได้เลยครับเด้อนี่ครับเป็นเถ้าแก่เป็นปะทงอยู่ที่นี่นะครับเด้อร้านอาหารมีสองร้านนะครับ ร้านก้านกล้วยกับร้านญี่ปุ่นนะครับเด้อ นี่ครับ ดูครับดูเคปเป็นทำงานนะครับเนาะ นี่ครับ บรรยากาศสวยๆในร้านนะครับเด้อนี่ครับ สวยงามบ่ครับเด้อพีซีพามากินข้าวนะครับเนาะ นี่ครับ ภาพอาหารสวยๆจากร้านหน้าโลเบนะครับเด้อ
ร้านอะไรอ่ะ
ร้านอะไรอ่ะชื่อร้านอะไร
โอ้โหเข้ามายังไม่รู้จักร้าน
อยากกินเลน นี่นะครับเด้อร้านหน้าโลเบนะครับเด้อนี่ครับ เข้ามากินได้นะครับเดี๋ยวกำมาแรงนะครับเด้อ นี่ครับเพิ่นก็มีเตี๋ยหาดน้ำนะครับเนาะบรรยากาศดีๆริมถนนนะครับเด้อ นี่ครับ ร้านอาหารหน้าโลเบนะครับเด้อร้าน พี่หักนะครับเนาะเพิ่นเปิดร้านญี่ปุ่นนะครับเด้อทั้งร้านไทยพร้อมนะครับเนาะ ใครอยากเข้ามากินก็มาได้เลยครับเด้อนี่ครับอยู่กำมาแรงนะครับเด้อ พีซีพาครอบครัวมากินมื้อนี้ครับ มาลองชิมดูครับ หลังจากทำอาหาร ไทยแล้วก็มาลองฝรั่งลองญี่ปุ่นบ้าง นี่ครับ อาหาร ไก่ทอด ฟิลิปอร่อยไหมฟิลิป ดูก่อนพี่น้องเบิ้งนะอร่อยครับอลิสอร่อยไหมคะ
อะไรครับ
อร่อยค่ะ นี่ครับ นี่ครับปะทงครับปะทงนะครับเด้อนี่ครับ อาหารแซ่บๆเลยครับเด้อแวะมากินน้ำกันเด้อครับ บรรยากาศแซ่บๆนัวๆครับเด้ออลิสหันมาพี่น้องเบิ้งอยู่อลิส แซ่บไหม แซ่บมากๆ เอาพี่น้องเบิ้งอยู่เนี่ยแซ่บไหม
มากเลย
สวากฝากอะไรนะ
กดไลค์กดแชร์
ฮะ
ถ้าไปสิฝรั่งเศสด้วยจ้ะโอกาสที่ด้วยจ้ะบ๊ายบาย
ฟิลิปสวัสดีครับพี่น้อง
ครับพี่น้อง
อย่าลืมอะไรนะ
กดไลค์ กดไลค์เซมา
ให้พระเยซูฝรั่งเศสไว้ครับ
ครับบ๊ายบาย
นี่ครับนี่ร้านซ้ายเลยครับเด้อนี่มันก็มากินร้านอาหารบุฟเฟ่ต์แหละครับมื้อนี้นะครับเด้อนี่ครับร้านลูกสาวนะครับเด้อนี่ครับ แม่บ้านนะครับเด้อนี่ครับ ตัวเป็นๆข้าวเหนียวร้อนๆ <laughs> นี่ครับ ไก่ทอดพี่น้องเอ้ยครับ นี่สั่งมาเดี๋ยวสั่งลาบส้มตำมาอีกเด้อพี่น้องเด้อ ดูภาพสวยๆงามๆนะครับเด้อนี่ครับ อยู่ในร้านเพิ่นนะครับเด้อนี่ครับ <laughs> ซีซี
มะละกอ
พามากินข้าวร้านอาหารนะพี่น้องเด้อนี่ครับภาพสวยๆงามๆนะครับเด้อนี่ครับชมไปยาวๆนะครับเด้อ
เอา
ตั้งวิดีโอ
เอา อ๋อ sorry.
พีระมิดโตมงโกโต โมยไก่โต
เอาเพชรบ่ลูกพี่ ตำหุงเอาเพชรบ่ เอาเนาะ
เผ็ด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 
เพชรเพชร
เผ็ด
ซีเม็ด
เผ็ดเผ็ดว่าเอาเลี้ยงเด้อ
Il n'y a pas de souci.
กำมล
จ้า
เผ็ดว่าเอาเลี้ยง
โอเค
นี่ครับ
จัดไปอย่าให้เสีย
บรรยากาศร้านอาหารนะครับเด้อหลังจากได้เห็นร้านอาหารไทยหลายนะครับเนาะลองมากิน อาหารญี่ปุ่นอาหารไทยนะครับเด้อมันมีทั้งไทยทั้ง
เรียกทานทานทาน
นี่ครับเด้อมาเลยครับเด้อมากินกับพี่แซ่บๆน้ำกันนะครับ
ยูทูบเบอร์ทานทานรับประทาน
แซ่บ รับรองมาเข้มมุ้ยเข้มมนครับแซ่บหลายเด้อเลยครับเด้อ
รับประทาน
ไม่บ่ว่ารับประทานเอาแซ่บหลายเด้อนี่ละ ครับ บรรยากาศนะครับ เป็นมีเดียงานที่กันนะครับไม่ข้างนอกครับ
สองหนึ่งสองสาม
ชั่วโมงสามก็พอแล้ว
ฮะ
เขาตัวเดียวกัน
ด้วยกันถ้างั้นก็
สอง
สองจานก็พอแล้ว โอเค เดี๋ยวสลับให้ทุกสิบ จาน
เพิ่นดังมีรีวิวส่งความเลยครับเด้อสั่งได้โทรได้นะครับเด้อส่งถึงบ้านถึงกันใดบ้านนะครับเด้อพี่น้องครับจะสั่งก็สั่งได้เลยครับเนาะ แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
C'est là.
เรียกพี่น้องเพิ่นเบิ่งอยู่เด้อกินดีๆเด้อ ครับเพิ่นจะมีถั่วให้พร้อมเลยพี่น้อง ถั่วแหละบ้านเขาน่ะ
Il reste juste un plat, il y a genre 3 minutes.
ส้มตำ เป็ด
ไทย
มีส้มตำพร้อมเลยครับพี่น้องเด้อครับส้มตำแซ่บ
อันนี้สั่งแบบครัวไทยหรอกนะมันของอาหารญี่ปุ่น
ๆรวมเมนูพี่น้องอยู่เนี่ย ร้านหน้าโรเบ ไทยก็ได้ ญี่ปุ่นก็ได้ ต้มแซ่บก็ได้ข้าวเหนียวร้อนๆก็มี
ไปยังไง
พี่น้องเบิ่ง
ตัวสั่งหยังกันดิน ตัวสั่งหยัง
ครับไก่ชิ้นเบ้อเร่อเลยพี่น้อง
ไม่ยิ้มแต่ไม่ยิ้มแต่
เลยแซ่บไหม ฮะ มาบ่ เบ้าดีๆพี่น้องเพิ่นเบิ่งอยู่ มาเลยครับเด้อ มื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศ กินร้านอาหาร ส้มตำจวดที่ดีพี่น้อง นี่ครับส้มตำ
ปลาทุกเขาเรื่อง ปลาทุกเขาเรื่อง
C'est comme la gaufre en fait, hein. Le churros, c'est de la gaufre, c'est la même
เอาเขาว่าสั่งอีก
C'est pas fait.
เดี๋ยว
Juste, le grand classique, c'est le pain tomate.
ตัวแล้ว
Et nous, on met les tartines au beurre. Bah, eux, c'est des tartines à la tomate. Et tu vas au bar, pour 2,50 €, t'as une tranche de pain avec de la tomate, un café et un verre d'eau. C'est honnête. Avec un petit jus d'orange.
เฮ้ยดีพี่น้องเบิ่งอยู่ พี่น้องเพิ่นเบิ่งอยู่
En vrai, je me suis nourri quasiment exclusivement de tapas là-bas parce qu'en vrai,
ครับ คลิปมากินข้าวร้านอาหารมื้อนี้พีซีก็สิฝากไว้เท่านี้นะครับเด้อถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กระดิ่งให้พีซีนะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจนะครับเด้อครับ เอาฟิลิป สวัสดีพี่น้องก่อนเร็ว
Tu vas manger, tu vas boire 3-4 bières, en fait, tu vas boire
กด subscribe
Et t'as mangé en même temps.
สวัสดีครับก่อนดิ
อลิสอะ
อลิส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  bye bye พี่น้องก่อนเร็ว เอาสวัสดีอันพูดอะไรนะ
เป็นยังไงอร่อยไหม ที่เหนียวข้าวกับกุ้งยังไงฮะไม่ได้ข้าวหน้ากุ้งยังไม่ได้เหรอ ข้าวหน้ากุ้งแล้วก็อันซูชิ
ครับคลิปนี้พีซีฝากไว้ตรงนี้นะครับเด้อเจอกันคลิปหน้าและคลิปต่อๆไปครับ ขอบคุณมาก ๆ ที่รับชมจนจบครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ข้าวหน้ากุ้งมาแล้วค่ะ